สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวธิดาศิริรังสี
ดิฉันนางสาวลิศรากรุณา พวกเราเป็นนักเรียนจากโรงเรียนพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย วันนี้พวกเรามีเมนูอาหารมานำเสนอเป็นอะไรมาติดตามเลยค่ะ
นี่ค่ะ แล้วก็ตั้งกระทะเปิดเตาแก๊สแล้วก็เทน้ำมันลงไปเลยจ้า เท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 แล้วก็ให้มันเดือดนะจ๊ะ แล้วเราก็ใส่ไข่ต้มลงไปอืมมันก็เหลืองอิงชิงกีอีเลยเขาก็โคเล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 คนมันไปเลย อืม แล้วก็จะตักไข่ขึ้นมาแล้วนะนี่ ตักขึ้นมาเลยจ้า ตักอีกจ้า แล้วก็ตักอีกจ้า แล้วก็อีกหนึ่งลูกจ้า แล้วเราก็มาคั้นน้ำมะขามเปียกกันเลยนะจ๊ะ นี่ยุ้ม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  ยุ้มที่หนึ่ง ยุ้มที่สองเอาเม็ดออกนะ ยุ้มที่สามแล้วก็ยุ้มที่สี่นี่ หม้อต้มข้าวหมามาแล้วจ้า แล้วก็เท น้ำตาลเปียก เอ้ย น้ำขามเปียกลงไปเลยนะจ๊ะ นี่นี่นี่แล้วก็แกะถุงน้ำตาลปิ๊บ นี่ใส่ลงไป ที่จริงต้องใส่เยอะกว่านี้นะ มันชุ่ม แล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำปลา แล้วก็ ซีอิ๊วดำจ้า โคเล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  นี่ เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนสีนะจ๊ะ หนึ่งสองสาม ติ๊ง นี่มีสีแล้วมาหั่นไข่กัน หั่นลูกที่หนึ่ง แล้วก็หั่นลูกที่สอง แล้วก็หั่นหั่นหั่นลูกที่สามอ้าวหาย นี่ เทลงไป ราดซอสที่เราทำเมื่อกี้นะคะ นี่เทลงไปเลยค่ะ นี่ ให้ชุ่มๆเลยนะจ๊ะ นี่ก็ตกตกแต่งด้วยพริกทอด แล้วก็ ผักชี ผักชี แล้วก็ผักชี ผักชี
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเมนูอาหารของพวกเราในวันนี้ สามารถติชมได้ใต้เมนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เอามาละหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวธิดาศิริรังสี
ดิฉันนางสาว เฮ้ยเดี๋ยวอย่าหัวเราะ
ว้าว
กูยิ้มกูแค่ ยิ้ม กูแค่ยิ้ม กูใช้ไม้ท้ายไหม
ว่าว่า
หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิดาศิริรังสี
ดิฉันนางสาวริศรากรุณา
พวกเราเป็นนักเรียนลูก
พวกเราเป็นนักเรียนจากโรง
พวกเราเป็นนักเรียน